มันจะรอดไปวะเนี่ย ถ่ายให้มันก่อนแล้วกัน แจ๊ะเอ้ยโดนสวยอ้าวสวยผีฟันไม่โดนรอดสวย จบกูก็ออกแค่นั้นแหละ ทำงี้แต่แรกก็จบแม่งเอ้ยมันจะรอดสี่อยู่แล้วแม่งมารอดสาม
หายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน
โอเคต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Home Sweet Home ด้วยครับเก ในที่สุด เกมนี้มันก็เปิดอีกครั้งแล้วทุกคนเป็นไงโอ้โหรอมาเท่าไหร่วะเดือนหนึ่งปัง <laughs> แต่ว่าฉันนานกว่านั้นเพราะว่าฉันเลิกเล่นไประยะหนึ่งก่อนที่มันจะปิดตัวเหมือนกัน <laughs> เฮ้ยเขาไม่เรียกว่าปิดตัวเขาเรียกว่าอะไรนะปิดปรับปรุง ตอนนี้เราก็เพิ่งมาใหม่เลยทุกคนเขาเรียกว่าอะไรวะ เปิดแพทมาใหม่เราก็จะมาลองเล่นกันนะว่า มันจะมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างอุ้ยเจอดะ โอเคเจอแล้วอะไรเปลี่ยนไปกระเป๋าบั๊ก เปิดมาก็เจอบั๊กเลยเหรอพี่ มันจะเป็นทั้งเกมป่ะ <laughs> อย่าตลกแล้วถ้าเป็นทั้งเกมอ่ะ ฮะอ๋อโอเคได้แล้วทุกคน นี่เราก็เปิดประตูเหมือนเดิมทุกคน ด่านยังเหมือนเดิมอยู่นะ ทุกนี่แหละ เสียงเฟดปะ ผีมันเอาเฟดมาอุ้ยตรงนี้ก็ยังไม่มีใครเปิดชิบหายเอ้ยเล่นกันเป็นไหมเนี่ย ช่างมันเถอะมันก็คงไม่มีประโยชน์อะไรขนาดนั้นหรอกทุกคนป่ะเราไปหาปักพิธีกันดีกว่าวาย เฮ้ย มึงบ้าปะเนี่ยบิง อย่าเดี๋ยวนะ อย่าให้ถึงท้ายเกม ไป พี่ไปเอาปิงเลย ไปเอาปิงนู่น เอ้ยเฮียไปเอาปิงจริงด้วย <laughs> พี่ก็เชื่อคนง่ายเนาะพี่เบลเนาะถูกอุ้ยตรงนี้มันบังพังไปแล้ว เยเบล อุ้ยยาอยู่นี่ปิงมาเอาได้นะ หรือเราอมยาดิ <laughs> ล้างแค้นยายปิงเฮ้ยมันก็ยังไม่พังประตูอีกเบลมาเล่นเป็นไหมเนี่ย แล้วตะกี้มันอ้อมมาได้ไงวะพังรูป่ะ ตรงนี้มีพี่อ้าว พิธีหลอกแล้วพิธีกูอยู่ไหน แว อ๋ออยู่นี่ทุกคน <laughs> วายพี่ คิดจะโผล่มันก็โผล่เลยเนาะเบลเนาะ เดี๋ยวนี้เฟดมันเล่นอย่างนี้ได้ด้วยเหรอคนวายพี่ระวัง วิโดนตีฟรีปะเนี่ยโอ้โหลากใส่เพื่อนอีก ชิบหายเอ้ย อุ้ย อ้าว <laughs> เบลมันพังรูไม่เป็นหรือเปล่าวะทุกคน <laughs> ไปปักพิธีต่อเลยทุกคนอุ้ยตรงนี้ก็ใช้ยันได้นี่ว่า นะโมตัสสะภะคะวะโต ทุกนี่แหละ จากนั้นก็หาตะปูทุกคน ว่าแต่กล่องตะปูกูอยู่ไหนหมดวะเนี่ยกล่องพิธีอยู่ได้ข้างล่างหรือเปล่าวะ มีไหม อุ้ยมี เออใช่กล่องตะปูด้วยนะเนี่ยเอ้ยสวย โอเคเราจะได้ไปช่วยเพื่อนสวดแล้วทุกคน ว่าแต่ไม่มีใครปักพิธีเลยเหรอวะ E Q ตะปูเอามาสวย อุ้ยมีคนตัดหน้า <laughs> ปักตะปูไปแล้วตรงนี้มีพิธีปะวะ ฮะไม่มี แล้วพิธีไปอยู่ไหนอะ อ๋อบ้านฝั่งนู้นไง อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไล่กูเหรออย่า ไม่มีมั้ง คิดไปเองทุกคนดนตรีมันขึ้นไปงั้นแหละเกมเนี้ย บางทีดนตรีขึ้นไม่มีผีแต่บางทีก็มีผีโดยดนตรีไม่ขึ้นงงมาก <laughs> เราคาดหวังอะไรจากดนตรีเกมนี้ไม่ได้ทุกคน ส่วนธูป ช่างมันก่อนแล้วกันเราไปสวดดีกว่าทุกคน <laughs> ธูปก็ช่างไปก่อน โอ้โหไอ้ปิ๊งอมยันเลยเหรอ <laughs> กะไว้ใช้เวอร์อะ กดโดนสีเขียวกดไม่โดนสีเขียวกูก็กดสีขาวแหละธรรมดาจบ โอ้ มันกดยากจังวะ โอ้ ถ้าการกดปังย่ามันยากขนาดนี้ก็ไม่กดก็ได้ครับจบ <laughs> ก็อยากจะพยายามเนาะ ถูกเรียบร้อยหนึ่งพิธี ซึ่งเพื่อนตอนนี้ก็เหมือนจะกำลังจะตายนะทุกคนแต่ผีมันไล่เหมือนจะไล่ไม่สุดนะแบบ ไล่ทิ้งขว้างๆอ่ะนึกออกปะ <laughs> ฮะ คิดไปเองคิดไปเองไม่มีอะไรทั้งนั้น Q E Q ยังไม่ค่อยชินนะทุกคนกับการกด Q กด E นะปกติผมใช้คลิกซ้ายคลิกขวาไง แต่ว่ามันคลิกขวาไม่ได้ตอนนี้กูไม่รู้เหมือนกันว่าเมาส์กูเป็นอะไร เหมือนแบบ <laughs> มันคลิกขวาไม่ค่อยติดนะทุกคนเมาส์กาก จะบ้า แล้วสรุปตัวใหม่ทำอะไรได้ทุกคนทุกคนรู้ไหม ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับผมไม่อ่านแพทแล้วขี้เกียจ ตัวใหม่ในหมายถึงเซอร์นะส่วนฮันตัวใหม่ก็ เออช่างมันเถอะเจอก็แพ้ไปแค่นั้นเลย <laughs> มันโกงเกินอะ Q Q E โอ้กดได้ครั้งแรกกูดีใจ ทุกสวดไปสวดไปอย่าไปกลัว <laughs> ทุก <laughs> มามึงมาสิมา อุ้ยหักหลบเวอร์อะ <laughs> The Matrix เบลมึงรู้ได้ไงกูถามหน่อยฮะ เฮ้ย ไปไหนแล้ว อ้าวหายมันอยู่ตรงนี้ทุกคนแต่ตอนนี้มันหายไปแล้วนะ <laughs> ทุก เนี่ยมันไล่ไม่สุดสักคนเลยเบลอ่ะมันทำหายหรือมันตั้งใจหายวะกูงงมาก มันตั้งใจไปล่าคนอื่นหรือเปล่าหรือมันมาเฝ้าพิธี นี่ไงพี่ <laughs> พี่ เออแม่มาถอยพี่ <laughs> เสร็จเสร็จเสร็จ เสร็จยังว้าเพื่อนตายก่อนชิบหาย ช่างแม่งเหอะเอาให้เสร็จเลย ปึ้งสวย โอเค ออกกันเถอะหรือว่าจะฆ่าเบลดี <laughs> จะฆ่าไหวไหมวะ เบลมันก็โหดอยู่อะแบบท้ายเกม มันก็จ้วงจ้วงจ้วงรัวอยู่นะเดี๋ยววางสายสิญจน์ก่อนดัก สายสิญจน์ดักควายพันคอควายหรือเปล่าไม่รู้ โอ้โหแม่งเดินไปไหนก็เจอแต่ไม้ ไม่ไหวเยอะเลยขนาดนั้นก่อน ออกเถอะวายวาย ว้าเบล เบลใจเย็นๆนะเบลนะอ้าว มันก็ใจเย็นจริงนะเนี่ย <laughs> ขอประคำ3ได้ไหมกล่องนี้อ่ะประคำ3ยัน <laughs> ทุกนี่แหละขออะไรต้องไม่ได้อันนั้นแล้วใครแม่งปิดประตูทิ้งไว้เนี่ย ผีก็ไม่พังทิ้งเนาะ เฮ้ย ฟาดมันเพื่อนฟาดมัน ไม่ฟาดกูต่อยแล้วนะถูก ว้า เปะอะ <laughs> กูถ่ายอะไรก่อน มานี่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  อู้ยหารู้ดีจังนะหักเลี้ยวเลยนะเห็นสายสิญจน์เนี่ยเห็นสายสิญจน์เลี้ยวหัวกลับเลย <laughs> อุ้ยมาเพื่อนมา เดี๋ยวรอปลาข้าวสารทุกคนกะจังหวะดีๆ <laughs> กะจังหวะคือ มันพังประตูอยู่เลยกูก็ปาไปแล้วกูจะบ้า <laughs> อุ้ยประตูเกิดในบ้านเพื่อนออกได้นะเนี่ย เราเปิดประตู50ให้เพื่อนวิ่งมาออกดีกว่าทุกคนมาเพื่อนมาออกเร็วหรือว่าเพื่อนจะสู้กันวะมันจะสู้ได้หรอกมั้งเลือดเหลือกันแค่นั้นอะ ยาก็ไม่ออก เปิดหาเอา <laughs> เพื่อนตายเวอร์ แล้วก็ไม่ออกกันแหละประตูก็มากันแล้ว เลือดกูก็ยังเต็มทิ้งกูไปเลยไม่ต้องมาห่วง เฮ้ย เดี๋ยวหล่อยไปเอาวิญญาณวาย มันถือประคำมันจะสู้กันจริงปะเนี่ยเอาดีๆชิบหายละ มาวิญญาณมึงมานี่จิกหัวมันขึ้นมาก่อนทุกคน เฮ้ย คุณพี่ตื่นมาก็ไปหาประตูออกนะครับประตูมันเกิดมาแล้ว5 อันเนาะออกเถอะออกบ้างเถอะใช้ประตูบ้างเถอะ แม่งเอ้ยอีกคนนึงก็จะตายแล้วนะไม่ยอมออกกันสักที เฮ้ย เอาดีนะคุณโอ้โห ผีเฟดไปแล้วทุกคนจบมา <laughs> กูชุบมินี่เลย <laughs> เอาดิ ด้านได้อายอดไอสัตว์เกมเนี้ย คนที่หน้าด้านนั่นคือคนที่รอด ดูไปเนี่ยประตูอยู่หน้าเนี่ยเดี๋ยว 50% ให้แล้วก็มาออกนะ อ่ะไปเข้าประตูไป เอ้ยประตูนี้ แง้มไว้แล้ว เฮ้ยคนนึงมันจะตายห่าแล้วนะมันไม่ออกอีกแล้วนะโอ้ เฮ้ยกูละปวดหัวจริงนะเนี่ยออกเถอะมึงออกเถอะกูขอร้องละไปอุ้ยโทษ โอ้โหแม่งเกาะมาไม่งั้นถ่ายโดนไปแล้วเนี่ย รอดปะนะ อ่ะฟัน <laughs> มันจะฟันผีตอนเฟดเหรอ ออกไปเนี่ยประตูอยู่หน้านี่เนี่ยตรงนี้อ่ะ โอ้โหมันจะไม่ออกจริงเหรอนะกูจะบ้า วาย โอเคมันตามเพื่อนนู่น <laughs> เอาดีๆกูจะออกแล้วนะถ้าไม่ออกจริงๆกูจะทิ้งไว้เนี่ยนะ อุ้ยยาอะ กินยากินยาเร็ว ใครเลือดน้อยๆมากินยา เออถูก ตายจบ แทนที่จะออกดีๆอะออกเถอะอีกคนนึงอะ ออกได้แล้วพี่จะฆ่าเลยเหรอจะไปฆ่ามันทำไมมัน <laughs> มาออกประตูนี้เร็ว มันอยู่ไหนวะ mark ประตูเนี่ยกู mark ไม่รู้จะกี่รอบแล้วเนี่ยมึงออกเถอะ จะทิ้งแล้วนะ แม่งเอ้ย เออเนี่ยมาเอายามาเอายา เออเอาไปเอาไป รอถ่ายรอถ่ายทุกคนรอถ่าย แชะ จบ อะไรไอเบลฮะ มานี่มาออกมึงออกออกเหอะ โอ้ อ่ะ กู mark ขนาดนี้ยังไม่ออกแม่งต้องพิมพ์บอกเหรอวะ อ่ะออก เอาแล้วกูพิมพ์เอาแล้วมาออกเร็วๆประตูนี้เลยมันได้โอ้โหมันเหลือ one hit อะไอตอนที่มันมีเลือดมันก็ไม่ออกนะ มันจะรอดไปวะเนี่ย ถ่ายให้มันก่อนแล้วกัน แจะเอ้ยโดนสวยอ้าวสวยผีฟันไม่โดนรอดสวย จบกูก็ออกแค่นั้นแหละเออ ทำงี้แต่แรกก็จบแม่งเอ้ยมันจะรอด4อยู่แล้วแม่งมารอด3จะบ้า <laughs> โอเคนะครับทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย